ตอนนี้น้องนั้นอยู่ไส อ้ายนั้นตามหามาตั้งแสนไกล
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ Jenny Thai-UK ค่ะ กลับมาพบกับเจนนี่คนเดิมอีกแล้วนะคะดาดา ฮัลโหลสบายดี Hello everyone, welcome back to my channel. สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทั้งทางฝั่งไทยแล้วก็ทางฝั่งสปปลาว แล้วก็พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่อาศัยอยู่ทางต่างประเทศค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับการ Reaction ของเจนนี่นะคะ ผ่านไปแล้วก็ไลค์เพลงชื่นชอบกันไหมคะ ถ้าชอบก็กดไลค์ไม่ชอบก็กดไลค์ชอบไม่ชอบก็กดไลค์เอาไว้ให้เจนนี่ด้วยนะคะ สามารถเขียนคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะคะ เจนนี่ก็จะนำมาปรับปรุงแก้ไขในครั้งต่อๆไปค่ะ วันนี้ก็เหมือนเดิมเช่นเดิมนะคะ เจนนี่ก็จะมา Reaction ค่ะ เพลงที่เจนจะ Reaction ในวันนี้นะคะ นั่นก็คือเพลง แม่ของลูกทิ้งกันนะคะ ศิลปินผู้ร้องนั่นก็คืออ้าย Che Seaz นะคะ จะได้ข้อคิดแล้วก็ทัศนคติดีๆ อะไรจากเพลงเพลงนี้นะคะ แล้วเพลงนี้จะเพราะจะซึ้งแค่ไหนนะคะ เราไปฟังพร้อมกันค่ะไปค่ะ
เออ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 โอเซซี
เซซีสนะคะ
โอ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 ตอนนี้น้องนั้นอยู่ไส อ้ายนั้นตามหามาตั้งแสนไกล เป็นหยังไปคือบ่ล่ำลา ใจคอจะทิ่มให้อ้ายบ้าตายเลยว่า อีน้องนางคนงามคือทิ่มอ้ายไปละน้อ หรือว่าอ้ายนั้นยังดีบ่พอ ย้อนความจนของอ้ายมันมีหลายโพดแม่นบ่ เจ้าจึงทิ่มอ้ายไป ไปหาบักคนหล่อ โอ้ยจั่งแม่นเสียใจ โอ้ยจั่งแม่นเศร้าใจ เมื่อคนฮักจากไปแบบบ่ล่ำลา เอิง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 ก็น้องได้จากอ้ายไปแล้ว น้องต้องการชีวิตใหม่ แล้วลูกของเฮาเด้ ถ้ามันใหญ่ขึ้นมาแล้วถามหาแม่ อ้ายจะตอบจั่งใด
อ้ายจะตอบจั่งใด โอ้ยน่าปวดใจหลาย
อยากรู้น้องจะคิดฮอดกันอยู่ว่า อ้ายนี้คิดฮอดหาน้องทุกเวลา ถ้าบ่คิดฮอดอ้ายก็คิดฮอดลูกแน่ว่า ทุกครั้งที่มันตื่นขึ้นมาฮ้องหาแต่แม่ ก็น้องได้จากอ้ายไปแล้ว น้องต้องการชีวิตใหม่ แล้วลูกของเฮาเด้ ถ้ามันใหญ่ขึ้นมาแล้วถามหาแม่ อ้ายจะตอบจั่งใด ก็น้องได้จากอ้ายไปแล้ว น้องต้องการชีวิตใหม่ แล้วลูกของเฮาเด้ ถ้ามันใหญ่ขึ้นมาแล้วถามหาแม่ อ้ายจะตอบจั่งใด น้องได้จากอ้ายไปแล้ว น้องต้องการชีวิตใหม่ แล้วลูกของเฮาเด้ ถ้ามันใหญ่ขึ้นมาแล้วถามหาแม่ อ้ายจะตอบจั่งใด
จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ เพราะมากเลยนะคะ ทั้งเพราะทั้งเศร้านะคะ โอ้ยปวดใจมากเลยเนาะถ้าลูกโตขึ้นมาเนาะแล้วลูกถามหาแม่แล้วอ้ายจะตอบยังไงนะคะ โอ้ยทั้งเพราะทั้งเศร้าค่ะ น่าเห็นใจมากเลยนะคะ คนที่น่าสงสารที่สุดก็น่าจะเป็นลูกเลยนะคะ เออ ถ้าเกิดว่าเด็กเขาโตขึ้นมาเนาะเขาจะถามพ่อแล้วแม่ไปไหนเงี้ย เออ แล้วพ่อจะตอบยังไงนะคะ น่าสงสารมากเลยเนาะ ก็ ยังไงก็ฝากติดตามผลงานของ I Say Seaz เอาไว้ด้วยนะคะ เป็นเพลงใหม่เพิ่งปล่อยออกมานะคะ ปล่อยออกมาเมื่อเดือนเดือนนี้นะคะ เดือนกุมภาพันธ์วันที่ สิบเก้า นะคะ ยอดวิวก็ สองพัน กว่าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามผลงานของ ไอ ซี ซี เอาไว้ด้วยนะคะ สามารถเข้าไปรับชมรับฟังในช่องทาง YouTube นะคะ ช่องที่ปล่อยออกมาก็เป็นช่องของ ไอ ซี ซี นะคะสามารถเข้าไปรับชมรับฟังได้เลยนะคะ ด้านบนนี้เลยนะคะ ก็เข้าไปแล้วก็เหมือนเดิมเช่นเดิมนะคะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดฮิตกระดิ่งดิ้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 งนะคะ เพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของ ศิลปินเอาไว้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ติดตามผลงานของเจนนี่เอาไว้ด้วยนะคะ ใครที่ยังไม่รู้จักกับเจนนี่นะคะ สามารถเข้าไปรับชมรับฟังในช่องทาง YouTube นะคะ ช่องที่ปล่อยก็เป็นช่องของ Jenny Thai-UK ด้านบนนี้เลยค่ะ เข้าไปแล้วก็เหมือนเดิมเช่นเดิมนะคะ เจนนี่ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดฮิตกระดิ่งดิ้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 งนะคะ เพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของเจนนี่เอาไว้ด้วยนะคะ แล้วก็หากคลิปวิดีโอนี้นะคะผิดพลาดประการใดนะคะ เจนต้องขอโทษขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยนะคะเราอยากให้เจนนี่นะคะ reaction เพลงไหนนะคะ ชื่อเพลงศิลปินผู้ร้องนะคะสามารถเขียนคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะคะ เจนนี่ก็จะนำมา reaction ให้นะคะ เพลงไหนนะคะที่เจนนี่สามารถ reaction ให้ได้ เจนนี่ก็จะทยอย reaction ให้นะคะ วันนี้คลิปนี้วิดีโอนี้ขอเอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ แล้วเรากลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
เอิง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  เอิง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 